สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาฟังเสียงไก่แจ้นะครับซึ่งเป็นไก่ต่อใครอยากจะแบ่งนะครับบอกได้นะ เพราะว่า อ่ามีอยู่หนึ่งตัวนะครับไอตัวเตะกระจกนะครับถ้าใครติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot เนี่ยก็จะเห็นว่าเพิ่งเอาคลิปลงไปนะครับมันออกจากสุ่มแล้วก็มาเตะกระจกนะครับ อ่าฟังเสียงนะเสียงนี่คือ นี่เลยนะครับเสียงเหมือนไก่ป่านะถ้าฟังฟังจริงๆเนี่ยไกลๆนะครับ นี่นะครับเสียงแจ๋วๆอย่างนี้เลย ที่ตัวขังสุ่มไม่ใช่นะเดี๋ยวมันลงไปตีกัน เพราะน้องก็เตะกันหลายรอบแล้ว นี่ตัวนี้นี่ นี่นะครับ เสียงแจ๋วมากว่าจะพาเข้าป่าอยู่ มาแล้วเจ้าพ่อมาแล้วตีปีกอยู่ข้างหลัง <laughs> เจ้าพ่ออยู่นู่น ช่วยเจ้าพ่อเจ้าพ่ออยู่ไหน <laughs> จะหาเรื่องมาตีนี่แก อันนี้เคยเอาคลิปลงมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะ ยอดดู สองพัน ปุ๊บ YouTube เอาออกนะครับไม่รู้ทำไมนะครับ นี่เสียงแบบนี้จะแจ๋วตัวนี้แบ่งนะครับ แต่มะขวิดเนี่ยไม่แบ่งนี่มะขวิดมาละ ไปมะขวิดกลับบ้านลงข้างล่างไป อืม อืมแผนกซ่า ไปมะขวิดลงล่างไปไป กลับบ้าน ไปเลย ไป กลับข้างล่าง ไป เช้ามามันมาตามพ่อมันนะ เช้ามาปุ๊บตามมาละจะมาตามละ ไปลงล่าง ไม่ตีกันแล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ว่าเวลาเรียกมันกลับไหมมา มาเร็ว หนีลงล่างแล้ว มา มามามาขึ้นมามา มาเร็วมา มา ดูนะมันจะตามลงมาไหม ขันอยู่นะตีปีกขันอยู่ มา ไอ้นี่ไอ้นี่ได้มาหนึ่งแต้มแล้วนะครับไอ้มะขวิดนะ จัดไก่ป่ามาหนึ่งแต้มแล้ว เตะไก่ป่าจนไก่ไก่ป่าวิ่งไก่ป่าหนีไก่ป่าถอยนะครับไก่ป่าเป็นม้าล่อ เข้าเข้าออกเข้าเข้าออก ไอ้นี่ขนาดโดนมัดขาไว้ ข้างหนึ่งนะ แทงนะครับไอ้นี่แทงไงมะขวิดนี่แทงมา เร็ว แมวก็มาด้วยอ่ะแมวก็จะลงด้วย อ่ะเดี๋ยวจะเดินลงข้างล่างดูมันจะมาไงอ่ะมาเร็ว มา ติดนะครับเวลาเล่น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 กันปุ๊บอะมันก็จะติดเจ้าของ ผมเดินถอยหลังอยู่นะตอนเนี้ย ดูมันก็เดินตามนะขันด้วยถอยด้วยนะครับ <coughs> ระหว่างระหว่างไก่ที่มันอยากจะไปตีอ่ะกับเจ้าของมันจะตามใครมากกว่ากันเดี๋ยวดู <coughs> มาลงมา นี่ขันด้วยนะขันด้วยแล้วก็ตามด้วยคือไม่ยอมอ่ะ มา เพราะฉะนั้นปล่อยกันสามยกนะครับ ปล่อยกันสามยก ใส่กันนัวเลย แต่อันนี้ลูกหนุ่มไง อันนี้ไอ้นี่ติดลูกหนุ่มนะมาเร็ว มาเร็วมา มันกล้านะ ว่าจะเอามันไปอยู่เนี่ย ไม่เดี๋ยวต้องโทรเช็คก่อน ว่ามีเสียงไก่ขันตรงไหนบ้างนะครับ ตอนเย็นๆ ดีที่สุดถ้าอยากรู้จุดนะครับตอนเย็นๆก็เอาไป เอาไปให้มันขันบริเวณนั้นน่ะ บริเวณที่มันมีตัวนะนะครับเดี๋ยวมันก็จะขันบอกตำแหน่งว่าตัวไหนนอนไหนนอนไหนแล้วเช้ามาเราก็ค่อยเอาไปวาง อย่างเงี้ยเป็นการเช็คหมายที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าสุ่มสี่สุ่มห้าไปตอนเช้านะโอ้วิ่งกันขี้แตกเลย เดี๋ยวขันตรงนู้นขันตรงนี้นี่หอบนะครับแหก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 ไม่ไหว อันนั้นอันนั้นนี่ไม่ไหวนะครับแต่ผมทำมาแล้วนะ โอ้โหไล่ชิเป่งเลยไล่ไล่เขาตรงนู้นเขาตรงนี้มุมนั้นมุมนี้นะครับเอาไปวางดักนะครับแล้วก็ แต่บางทีเราก็พลาดไงบางทีตัวมงตัวเมียเงี้ยเราได้ยินแต่เสียงตัวผู้แต่ตัวเมียมันอยู่บริเวณนั้นจังหวะที่เราผ่านกระตากปุ๊บก็จบเลยนะครับ ถ้าที่ไหนเคี้ยวๆนะตัวเมียกระตากนี่ตัวผู้ไม่เข้าเลยนะครับ มา ลงมา มาเร็ว ยังยังไม่จบยังไม่จบ แต่มันก็ตามมาเรื่อยๆครับนะ อันนี้ก็คือเล่นกันทุกวันนะเล่นกันจับกัน หอมกันฟัดกันนะครับ ตามลงมาละติดติด ติดพ่อมันเดี๋ยวนี้ มาเร็วก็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 ไอ้นั่นก็ขันแจ้วจะแจ้วอยู่นู่นนะ มันถือว่ามันคุมอาณาเขตหมดเลยนะครับตรงนี้นะครับพื้นที่หกไร่เนี่ย ถามว่ามันอยู่คอกม้านะครับ มันอยู่คอกม้าแต่มันสามารถที่จะขึ้นไปถึงข้างบนได้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆพฤติกรรมไก่ป่าจริงๆเขาก็จะคุมพื้นที่ประมาณนี้แหละนะครับก็คือถ้าเขาคุมเขาตีชนะปุ๊บ เขาก็จะคุมพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ อ่า พอเขาคุมพื้นที่ทั้งหมดปุ๊บเนี่ยตรงนี้เป็นอาณาเขตเขาละเขาจะสามารถที่จะขึ้นหรือลงเดินยังไงตามอำเภอใจเลยนะครับส่วนตัวใหม่ๆมาตัวหนุ่มๆเนี่ยถ้าได้ยินปุ๊บสมมุติถ้าเข้ามา แล้วอยู่ในบริเวณเนี้ยเขาก็จะ ถอยถอยหนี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 นะครับ เวลาตัวตัวเสียงแข็งหรือตัวที่คุมอยู่อะตัวแก่อยู่นะครับ มันก็จะถอยหนีหนีหนีแบบนี้นะครับ เราไปตั้งคืนนะไม่ได้กินหรอก มีอย่างเดียวตัวตัวแก่นั้นนะที่เสียงแข็งๆนั้นนะมันอยากจะสู้นะครับ อันนั้นได้ แต่ถ้าเสียงไม่แข็งเนี่ย ไม่ต้องไปวางหรอกนะครับ ยังไงก็ไม่เข้า ถ้าไอเสียง บางทีเสียงขันอยู่นี่นะครับ ไปตั้งไว้นี่แล้วมันอ้อมนะครับ อ้อมบางทีอ้อมหนีไปเลยก็มีนะครับ ไอ้นั้นไอ้นั้นโดนบ่อย ไอ้นั้นนี่มันไม่ได้คืนนะครับอันนั้นโดนปืนแก๊ปนะครับ โดนปืนปืนบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วแต่คนจะทำกันนะ มันไม่เหมือนเราไง เราใช้แต่คืน เราไม่ใช่ปืนนะครับ ก็ ก็มันก็โดนแบบนั้นมันก็เข็ดนะครับ บางตัวก็โดนบ่วงนะครับ โดนบ่วงบ้างโดนแล้วบ้างนะครับ สารพัดสารเพ เวลาตั้งคืนมันเห็นคืนมันบินข้ามคืนก็มี อันนี้ประสบการณ์ตรงโดนมาแล้วนะ มาเร็วมา ใจยังไม่หมดนะครับ ใจยังไม่หมด อ่าสำหรับใครที่ถามว่าแบ่งไหมนะครับ เปิดแบ่งไหมนะครับ ไอ ไอตัวเตะกระจกนั่นนะครับ ที่อยู่ในสุ่มไก่นะนั้นแบ่งนะครับ แล้วก็ อ่า นี่นี่ อันนี้เบบีนะครับ อันนี้เป็นสายที่เพาะมานะครับ นี่นะครับ อันนี้เพาะกับหูขาวนะ อันนี้พ่อจะเป็นหูขาวนะครับ อันนี้สิบตัวนะครับ ลูกเจี๊ยบอยู่ อันนี้ยังไม่รู้เพศเลยนะครับ ตัวผู้ตัวเมีย เดี๋ยวต้องคัดก่อนนะครับ อันนี้ต้องดูก่อนว่าอะไรเป็นยังไง แล้วก็จะมีอีกห้าตัวนะครับ อันนั้นก็ลูกไก่หูขาวเหมือนกัน อ่า อยู่ไหนวะ แม่น่าจะพาออกกินนะครับ อันนั้นก็ห้าตัว อยู่ไหนเอ่ย ไปหากินไหนแล้วไม่รู้ พาลูกไปกินไหนแล้วไม่รู้นะครับห้าตัว อันนั้นก็มีอยู่นะครับ แล้วก็มี กกอยู่นี่อีกนะครับ อันนี้นี่เดี๋ยว เดี๋ยวรอก่อน รอดูทรง รอดู อะไรตัวมีอะไรก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็กกอยู่นี่ หนึ่งแม่นะครับ คือประเด็นอะ อ่า เรื่องความเชื่อนะครับ เรื่องของอ่าตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งถ้าพูดไปจริงๆก็เหมือนม้านะ ก็คือเรื่องขวัญนะครับ เรื่องขวัญเรื่องอะไรเงี้ย ม้าก็จะมีนะ ขวัญดี ขวัญเสียนะครับ ขวัญเสียนี่ก็คือ อ่าเขาเรียกว่าจำตรวนนะครับ อยู่ตรงข้อเท้าม้าเนี่ย มันก็จะทำให้เวลาใครซื้อม้าไปนะครับ หรือว่าม้าแห่นาคเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่นิยมนะครับ เพราะม้าแห่นาคเนี่ยมันเป็นม้ามงคล ต้องเอาไปเข้าในพิธีอุปสมบทอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะถือว่าจำตวนมันไม่ดีนะครับ มันเป็นลักษณะที่ไม่ไม่โอเคไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วมันก็จะมีอีกหลาย ๆ จุดนะครับที่มันไม่ดี เวลาเอาไปเข้าในศาสนาพิธี เขาก็จะเลือกม้าที่มีขวัญตำแหน่งที่ดีนะครับ สวยแต่ขวัญไม่ดีก็ไม่โอเค ส่วนไก่นะครับ ก็คือ มันก็จะมีตำแหน่งมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีกใต้ปีกนะครับอ่ามันจะมีหลุมมันอยู่นะครับ ถ้าขนอยู่กลางหลุมเนี่ยกินยาวนะครับ มันก็จะมีเรื่องของสีปีก เรื่องของอ่าหงอนนะครับ เรื่องของเหนียงเปิดนะครับ แล้วก็ อ่า เรื่องของอ่า เกล็ดนะครับ เรื่องของเกล็ดเรื่องของ อ่าลักษณะของหงอนที่ตรงกับตาอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีอยู่หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ จุดเยอะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเออมันลงมาถึงนี่แหละนะ มันตามพ่อมันมา <laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่ตามหรอกตามเช้ามามันก็ไปเรียกลงมานะครับไม่ลงมาหามันมันก็จะไปตาม นะ อันนี้มันจะมีอยู่ในลักษณะไก่ต่อนะครับ แล้วก็ไก่ต่อเข้าไวไม่ไวนะครับหงอนเอียงขวาเอียงซ้ายไก่เข้าขวาเข้าซ้ายเนี่ยมันเป็นจริง บางตัวขันดีนะครับ ขัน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 สู้กันดีมากเลย ไก่ป่าก็ขันนะครับ ต่างคนต่างขัน ขันจริงนะครับ เข้าจริงแต่จบไม่ได้นะครับ ติดกอไผ่บ้างติดไม้บ้างติดนู่นติดนี่ติดนั่นสารพัดสารเพนะครับ มันก็มี เจ็ดครั้งนะเอาไปเจ็ดครั้งอ่ะไม่ได้กินสักครั้งอ่ะแต่เข้าทุกครั้งอ่ะอย่างนี้ก็มีนะครับ ส่วนของน้านะครับน้าชายผมนะบอกว่ามันเป็นไก่สีขาวตัวเมียนะขันไอ้ร้องกระตากกระตากเนี่ยตัวผู้ไก่ป่านี่บินเข้าใส่เลยนะครับ บินเข้าใส่เลยนะครับ ไม่มาธรรมดานะ บินใส่เลยนะครับ แต่หาจังหวะไม่ได้นะครับก็ กิ่งไผ่บังบ้างอะไรบ้างนะครับสารพัดสารเพคือถ้าอยากเห็นไก่ป่าเอาไก่แม่ตัวนี้ไปนะครับเอาแม่ไก่ตัวนี้ไป แต่ไม่ได้กินนะครับ อันนั้นก็คือเรื่องเรื่องจริง เพราะผมเอาไปเนี่ยเจ็ดครั้งนะครับเจ็ดครั้งนะไม่ใช่มะขวิดนะ ก่อนหน้านี้นะครับ มีตัวหนึ่งเอาไปเจ็ดครั้งนะเข้าทุกครั้งนะครับ ไม่ได้กินนะครับ เออ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ มันจะทำให้เราตั้งคืนผิดพลาดบ้างนะครับ มองซุ้มไม่สวยเป็นสวยบ้าง เห็นเหลี่ยมไม่ดีเป็นดีบ้างนะครับ อ่า เวลาลงสนามจริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เวลาเข้าหมายจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้น มันจะพางเจ้าของมันเองนะครับ อันนี้อีกหนึ่งนะครับ ที่โดนมากับตัวนะ แต่ส่วนใหญ่ที่ได้ยินมานะครับ ไก่อ้อมหลังนะครับ อ่า มันสมมติเราตั้งหน้าไปทางนี้นะครับ ตั้งไก่ให้หันหน้าไปทางนี้เนี่ย ไก่มันขันอยู่ด้านหน้านะครับ มันอ้อมเข้ามาข้างหลังนะครับ แล้วก็ไก่เข้าซ้ายนะครับ ตั้ง ถ้าตั้งปุ๊บเนี่ย ตั้งทิศไหนไม่รู้แหละนะครับถ้าถ้าถ้าตั้งงี้มันก็จะเข้าซ้ายนะครับ ถ้าตั้งงี้มันก็จะเข้าด้านด้านนี้นะครับ อ่า แต่ถ้าตั้งอย่างนี้ปุ๊บมันจะเข้าด้านหลังนะครับ แล้วก็เข้าขวานะครับ ก็มีนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะ เมื่อก่อนไม่เชื่อนะครับ เมื่อก่อนไม่เชื่อ พอได้เล่นเองเท่านั้นแหละ มัน คือถ้าไม่เข้าป่า ถ้าไม่เข้าป่าไม่เจอศัตรูนะครับ ไม่เข้าตีเนี่ย ไม่คือเรา มันจะไม่แสดงมนต์ของมันออกมานะครับ ถ้าพูดพูดไปมันเหมือนแบบ เหมือนเป็นความเชื่อเป็นอะไรเงี้ยเนาะแบบคือต้องขึ้นว่าเอ้ยใช้ความใช้ วิวิจารณญาณในการรับฟัง แต่ความซึ่งความจริงมันเป็นเรื่องจริงนะมันมันต้องดูลักษณะนะครับไก่ต่อเนี่ยมันมีมันมีมนมันมีอะไรของมันนะครับสัตว์สัตว์ทุกชนิดแหละที่ที่ถ้าเป็นเรื่องของพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นม้านะครับม้าออกศึกม้าช้างนะครับอันนี้อันนี้เป็นสัตว์ใหญ่มันมีของมันอยู่แล้วส่วนไก่ต่อมันก็มีตำราของมันอยู่นะครับว่าจะให้เข้ายังไงจะเป็นยังไงเราจะต้องดูลักษณะมันให้ได้และส่วนไอ้มะขวิดเนี่ยบางวันเอียงซ้ายนะ นะครับบางวันหงอนเอียงซ้ายผมยังงงเลยอะไรว่าวันนี้ออกปุ๊บเอียงซ้ายแล้วไก่ก็เข้าซ้ายจริงๆไอเนี่ย ไอเนี่ยผมก็มาได้อีกอีกวิชาหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ผมได้พี่มันมาเนี่ย แล้วตอนนี้มาได้มันมาเนี่ยได้อีกศาสตร์หนึ่งเออไอหานี่แม่ง เงียงงอนมันจริงๆมันไปขวานะ แต่เวลาวันนั้นอ่ะอยู่ดีพับซ้ายเฉยเลยนะครับเออพอไปปุ๊บพับซ้ายพอพับซ้ายไก่วนซ้ายจริงๆนะครับไก่ป่าเข้าซ้าย อันเนี้ยเจอมากับตัวแล้วผมก็แบบ อะไรของมึงเนี่ยเงี้ย เออโดนมากับตัวนะครับอันเนี้ยอันเนี้ยเจอเจอมาจริงๆมันมันไม่ตายตัวนะถ้าไอ้หงอนไอ้หงอนประเภทแบบ หงอนประเภทไม่หักนะครับดูนะ นี่ หงอนมันจะเป็นประเภทนี้นะครับมันจะเหมือนตั้งตรงนะครับมันจะเหมือนหงอนมันจะจักมันจะตรงนะครับมันจะไม่เอียงไปทางใดทางหนึ่งมากเนี่ย ไอเนี้ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ ไม่ซ้ายก็ขวาได้ สำหรับตัวนี้นะ บางวันถ้าเอียงซ้ายนี่ผูกเชือกข้างขวาได้เลยนะครับไก่เข้าซ้ายแน่นอนอันนี้ผมโดนมากับตัวละ ผมโดนของพวกนี้บ่อยนะครับไม่รู้ทำไม ถามว่าเล่นนานหรือยังเล่นไม่ได้นานหรอก นะครับแต่ตอนเด็กๆไปกับตากับยาเอ่อกับกับตากับน้านะครับ แล้วก็ได้ได้ได้เรื่องของการเข้าการย่องการอะไรเงี้ยแต่แบบเล่นไก่จริงๆเนี่ยเพิ่งมาเล่นนะครับแล้วก็ แม่เพิ่งมาศึกษาจริงแต่ถามว่าทางตานะครับก็เขาก็เล่นมานานนะเพราะเขาเป็นคนแก่เขาแบบ อ่าสายล่าอยู่แล้วนะครับ ไอเราตอนเด็กเราก็ติดสอยให้ตามไปแต่เรื่องของศาสตร์เนี่ยว่าเฮ้ยขนเข้าหลุมขนเข้าม่งนะครับอ่าอะไรเงี้ยก็คือ เราได้ยินมาแต่เด็กแต่เราไม่คิดว่ามันมีมันมีผลจริงๆนะครับเราก็คิดว่าเรื่องของพวกนี้มันเป็น มันเป็นแค่ลักษณะนิดๆหน่อยๆนะครับสุดท้ายแล้วโดนกับตัวนะครับถึงบางอ้อแล้วก็เชื่อเลยนะครับโอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาอธิบายอะไรเยอะๆให้ฟังแล้วกันนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่เจอมากับตัวนะประสบการณ์ตรงนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครดูอยู่ก็ฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะเก็บขี้ม้าก่อนนะครับแล้วก็ใครชอบเรื่องปลานะครับดูได้นะครับการเลี้ยงปลาตกปลาการทำอาหารปลานะครับอาหารไก่ทำเองโปรตีนสูงนะครับอาหารม้านะครับการลักน้ำนะครับเอาน้ำนะครับขึ้นไป บนนู้นได้นะครับอ่าใช้การลักน้ำนะครับ ก็มีนะครับทำลงไว้นะครับ ก็เป็นประโยชน์สำหรับใครที่มีคูคลองนะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยมันสามารถดึงไปใช้ได้ แต่ต้องสูงลงต่ำนะ ไม่ใช่ต่ำขึ้นสูงนะครับ อย่างผมเนี่ย ที่ทำเนี่ยก็คือดึงลงสระ พอลงสระปุ๊บเนี่ยน้ำอยู่บนนู้นนะครับ แล้วก็ลงสระลงสระแล้วก็อัดขึ้นปื๊ดขึ้นข้างบนนู้นได้เพราะว่าตรงนู้นอ่ะถ้าน้ำในคลองมันมาเต็มเนี่ย ระดับเนี่ยตรงเนี้ยมันจะต่ำกว่าในคลองนะครับ มันถึงเอาขึ้นได้ ไม่ใช่ว่ามันสูงแล้วขึ้นได้นะก็คือต้องเช็คเช็คระดับน้ำบนนู้นนะครับบนคลอง โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ